Welcome to the my video and today is
ว้า
ไม่วันนี้จะมาสอนลงมอด
ฝนบ่ตกสักหน่อย
สอนลงมอดนะฮะ มอดนี้ไม่ชื่อว่ามอดเสียง
แล้วฝนตก
ส่วนลิงก์เนี่ยไว้ทีหลัง
แล้วก็
พ่อข้ามีบ้านแย่
บอกเลยว่าเสียงไม่สำหรับใครที่แบบ อย่างแรกให้ไปโหลดสองไฟล์มาเนี่ยเนี่ยสองไฟล์นี้
งานแล้วสิ
นี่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 สองอันนี้นะ
โอ้ย
แล้วแตกไฟล์มาเลยแต่ผมแตกมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยอย่างแรก แพ็กอันนี้โอ้ย
พ่อหมายที่ไปได้ทำหมาครบสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแตกอันนี้ใหม่
สายโทรศัพท์นั่นเถอะนั่นน่ะไอ้สายชาร์จแบตอะไร
แตกไฟล์ไปที่
เต้นฟอร์ไนท์
กดตกลง อ่า กดตรงเพิ่มเติม กดคำนี้ นะ ให้เข้าไป
ไม่อยากจะกิน
ส่วนไอ้สองอันนี้แนะนำว่า
กินนะ
ใครอยากลงก็ลงนะ แต่แนะนำไม่อย่าลงเลย
แล้วนู่นหลานฟองนาง
อย่างแรกให้ไปที่ เอฟ เอส เอฟ เอส เอฟ เอ็กซ์ นะตัด เอ้ยไม่ไม่ไม่ อ่า
เอาเงินน่ะ
ไม่ให้คัดลอกไปเลยนะ แล้วก็ไปที่ไฟล์เกม
พอหลานหาว่าม้วนยาวไปซื้อมาม้วนสั้นอยู่
Data WOT Tank
เฮ้ยทำไมมันออกสีม่วงๆวะ
เอากำดูแม่ว่าพ่อทำแท้แล้วเนี่ย
ไฟล์แพ็ก กดวางลงตรงนี้ วางเลย
ถ้าเอาเป็นอย่างเข็ดไม่ได้เข็ดได้ได้มือมือข้างเดียว
แต่ผมวางไปแล้ว คาหาพ่อง
ว้าว กูรู้สึกมันเริ่มจะสีม่วงละ
แล้ว แล้วก็สองอันนี้มานะสำหรับใครที่แบบ รำคาญก็ไม่ต้องกรอบนะมันน่ารำคาญ อย่างแรกเข้ามาตรงนี้เลือกทั้งหมดคัดลอก แล้วก็ไปที่แพ็กของโวแทงแล้วก็เอามาวางเลยนะเพราะผมวางไปแล้ว
เพื่อน
แล้วก็เข้าไปดูในเกมกัน ว่าติดหรือไม่ติดนะ
แล้วมาเอา
ไป ต่อเลยทั้งนั้น ลิงก์
มาอะไร
ว้าวหน้าจอสีชมพู
มันอาจจะมีบั๊กมากนะ
หน้าจอสีชมพูรู้ไหมเพราะอะไรเพราะโดนน้ำฝนรอให้มันแห้งอ่ะ
อะไร
บีบปากมัน
พี่ปาก
ต้องรอให้น้ำแห้งอ่ะไอ้หน้าสีชมพูเนี่ยถึงจะหายไป
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเป็นสีเขียว
ก็มาผสม
อ๋อ ดีในห้องแค่ไม่ต้องเอาพูดกัน
ก็มาผสมสีระหว่างสี
เร็ว
ฟ้าเข้มกับสีม่วง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะว่าเออมันจะติดหรือไม่ติดไอ้กิ๊กมาเข้ามา
ซึ่ง กูจะสแกน
มึงดู
ไอ้หมาฮี
มาเชีย
รถท่ามันจะโดนเหี่ยวหมาไอ้ควาย
นาเนี่ยมันเยี่ยวใส่นาต้อง
หมาบอกแง่
มาเยี่ยวไม่ตีมา
ก็ไปโห่ยังไอ้ต้นมันก็บอกบอก
ไปหาอย่ารู้อย่างกลมนาเลยนั่น
โอ้ ดู
โอ้ แปดสิบเก้า เอ็ม บีอ๋อ
แล้ว แล้วก็แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหลังกูด้วย
หายก็ไม่ได้ทำอ่ะ
มึงบอกบอกว่าหมามันยี่หรออีกวะ
โทรมาบอกหยุดฝนตก
โคตรเทีย
ทำโทรมา เอาหมายเลขบัญชีทำโทรมานะ จ้างไปโอ้โหส่ง เจ้าของบ้านนั่นก็ได้
นบ กูจะไม่เปิดเด็ดขาด
เวลาโทรปิ๊กมาบ่าวจ้าฝนตก
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
นานก็มาถึงบ้านโทรมาตามเขาอย่างนี้นะบอก
กูเลยยังชอบเลย
ไอ้ตัวก็บอกปุ๋ยน้ำมันสิ
กูนี่แหละยังชอบปืนใหญ่ที่สุด
หมาก็
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเทสในห้อง
เนี่ยก็ร้องเด้เด้
พึกกันนะฮะ
ซึ่งเรียกได้ว่า
ห้องพึก
ตื่นตื่นตื่น
ลงมา
ไม่ต้องถามนะว่า
ตื่นตื่น
ไม่ต้องถามด้วย อีเจ็ดห้ามึงหายไปไหนกูขายเดี๋ยวกูเก็บตังค์ซื้อเองแป๊บหนึ่ง
แย่
ให้เวลากูหน่อยเดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูเก็บตังค์ซื้อเอง e e เจ็ดห้าเดี๋ยวกูซื้อ
เอาห่อ แปลงเอาส้มเบิดเอามา
e ร้อยเอาเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้ยเครื่องระเบิด
ฉันนึกว่าเอามาหลาย บอกนานเอาเชือกไปแล้วไปมัด
แวว
เข้ามาไอ้ทิ้ง
กูกำลัง
กำมาไม่ได้วะเพราะว่าบอกนานถ้าจะเอามาหลายเอาแปลงเราต้มนายก็เมาะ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 แปลงเราต้มเดี๋ยวไว้พัดเพชร
ทำการ ทำลายเครื่องอยู่
นายก็เอาเชือกไปแม่จะบอกขนาดนั้นใต้ปุ๋ยไปแล้วเขา
โอ้ยไอ้คิง
นาย
คิวกับเลย
ขี่รถมา
นี่ไง
ได้สองหาง
มึงเสียเวลากับเครื่องโง่งั้นหรือ
ห่อสองหาง
เครื่องกูจะสีชมพูแบบวิ่งวิ่ง
เก่งมอง
แล้วแต่มึงกับโทรศัพท์
มันต้องรออีกหลายสัปดาห์มันถึงจะหาย
จากเด้อเครื่อง
มันเป็นเพราะน้ำฝน
ถ้ามึงอยากคือเครื่องมึงกลายเป็นกระเทยควายก็ทำมันได้แหละ
เฮ้ย มันต้องโดนน้ำ
ก็บางผมแนะนำแล้วว่าเสียงปืนบางคันมันก็ติดบางคันมันบางคันมันก็ไม่ติดแต่ส่วนใหญ่มันจะติด
ซึ่ง แต่
แต่ไอ้จำพวกร้อยห้าสองมิลลิเมตรของ เค พี สองอะแม่งไม่ติดเสียงเดิมเลย
เสียง
เสียง เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ
ส่วนเสียงของ
ปืน เค พี สามมันเปลี่ยนนะ
น่าจะเป็นเพราะบ้องอันใหญ่ยาว
ถามว่า เอสยู
น่าจะเป็น
แปดห้า ติดไหมติด Panzer สี่ติดไหมติด Panzer สองติดไหมติด Panzer สามห้าติดไหมติด
ไอ้นี่ล่ะ
โอ้มา
ติด
ก็ลองพูดชื่อดิ
ติดหมดทุกคันนะยกเว้นไอ้พวกปืนใหญ่ๆอ่ะบ้องข้าวหลามแบบนี้บ้องข้าวหลามมันไอ้
บ้องเหนียวหลาม ออกคิวสอง เอส ยู
ไม่
ร้อยห้า
เนี่ยอย่างเช่นบ้องข้าวหลามมันไอ้เหี้ยเนี่ย เนี่ยมันไม่ติดนะ
น้ำบ้านลงไหนคิดน้ำนอน
บางทีมันอาจจะมีบั๊กหน่อยเนาะบั๊กแบบเข้ามาในเกมแล้วมันเออโหลดทรัพยากรโอ้ยหน่อยคิงมันก็ห่วงดูท้องอยู่ได้เนาะห่วงท้องอ่ะ
กูต้องการฟาร์มทอง
เอาท้องมาเผื่อมันจะซื้อรถถังท้องอ่ะ
เปล่า กูไม่ได้จะซื้อกูจะเปลี่ยนเป็นเข้าประสบการณ์อิสระจะได้เร็วๆ
ทุย
Just do it
เราจะมีเพื่อนเพื่อนมาสมทบในรายการ <laughs> เรียกว่าสมทบเลยด้วยกัน
โอ้ย
ไว้
เพื่อ
ไม่กูต้องการเปลี่ยนไอ้นี่
โอ้
การสมทบ
so very good
การสมทบครั้งนี้
กูเกลียดมึงไอ้ต้น
อีพิกมาก โอ้ย
โอ้ยพ่อง
อ้าว
ร้องไห้ไปซะ
หาเรื่องเราอ่ะ
อ่ะ
รหัสเก้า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  เราจะมาดูกันว่ามันติดหรือไม่
ทำไมล่ะ
ไม่ติดก็พังตาย
เก้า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 
พูดพูดเต็มคำไม่ได้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่คลิปมันจะบิน
เย้มาแล้วจ้า
มา
เสียงระดับ Full เอช ดี
เสียงระเสียงระดับดุมเลย
คลิปกู
บานาดบักควาย
อืม
ตรงหัวจุกมันเจ็บนะ เล่นรู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย ถ้าคลิปกูบินกูจะรายงานมึง
เพื่อ
รายงานกูไป
ก็เรามีปัญหาอะไรล่ะ
อ้าว มันโกเหรอ
อืม
รายงาน
ตอนนั้นก็เป็นกูแล้วมึง
จับรายงานเลยทุกคนอย่าลืมแบนมันด้วย
มา คือฟังเสียงเลขกัน เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ
ลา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 
ติด นอกสโคป มาดูนอกสโคปนะ ติด
อู้จำ
เรากำลังวิ่งมาอย่างเมามันอยู่
ต่อไปคือเสียงโดนสปอตหรือว่าเจอเจอทีสตูนั้นเป็นไงไปดูกัน
เรากำลังไปที่ตรง เราอยู่ตรงกลาง เอาเราอยู่ที่ธงอ่ะ
กระสุนซ้อมมันโคตรรวยเลย
ขอลองซูมดู เสียงของพวกปืนเรามันเป็นไงวะ
ก็นี่คือเสียงตอนโดนสปอตหรือว่าโดนสปอตเจอหรือว่าเสียงโดนสปอตนะไปดูกัน มาดู ตอนนี้เรากำลังจะไปหาใครนะ นี่ นี่คือเสียงสปอต
まじまじと見るのはやめてほしいのですが。
แนะนำว่าอย่า อืมติดติดทุกอย่างหันหันหลังมานี่ หันข้ามมากูทดสอบยืนล้างแม่งตรงนี้แหละ
ไอ้ไอ้หมา
มาหี
นก
มึงหันมาดีๆดิคิง
มันเลื่อน
เอาขึ้นหายแล้ว
เอามา เออ
ไม่เข้า
ได้วะ เมื่อหันมาอีกด้านมึงจะลอกตัวกูทำไมเนี่ย โอเค เปิดได้วะ อีกด้าน
ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือกูจะต้องเดทละ
ไม่เดทมังเห่า
สองรอบสุดท้าย ที่กูจะตาย
สองรอบ
เสียงมันโคตรแบบ
ไม่ได้วะเฮ้ย
หรือว่าจะใช้ได้แค่
หมาห่วงเจ้าอะเจ้า
คิววีสอง ที่ป้อมปืนเกินร้อย
ไม่
เจ้ามันเป็นลมเขาจะช่วยมันมั่ว
ทุกคันได้หมด
ห่วงเจ้ามันตำรวจเจ้าได้
พัสซีกูยังยิงระเบิดเลย โอเคโดนตัวระเบิดกูไปละ
พอดีเจ้าข้องก็ตายก็พอดีฮะ
มึงตายเพราะอะไรวะ
ตัวเจ้าข้องมากได้มากไว้เจ้า
ก็ระเบิดอ่ะ
ไม่
มากหัว
คนยิงหัว
อืม
ทางระเบิดแดก
ฮัลโหล
ไม่
เพราะ
รถ
เฮ้ยอย่ารถจะตายที่คนละลาน
วิธีการเจอปูก็ชนทิ้ง